วันนี้เป็นวันที่สาม ในการ เรียกว่า ภาคตัวเองออกจากที่หลับที่นอน อันเกษม ที่หลับที่นอนอัน ตลอดปลอดภัย จากธรรมชาติ มีที่มุงที่บัง มี อะไร ป้องกันอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมาอยู่ในเต็นท์อยู่ใน ท่ามกลาง ในพุทธสถาน ที่เราได้ ขยับขยายออกมาสิบห้าไร่ อยากให้ลูกได้ฝึกได้ฝนได้อบรมตนเพื่อจะตั้งสติ เพื่อจะฝึกสติธรรมฝึกสมาธิธรรมฝึกปัญญาธรรม ถ้าอย่างนั้นจิตก็ไม่ได้มีการพัฒนาถ้าไม่มีการพัฒนาจิตไม่มีสติธรรม ถ้าพูดถึงว่า ปลาอยู่ในน้ำมองไม่เห็นน้ำ นกอยู่ในอากาศมองไม่เห็นอากาศ ไส้เดือนอยู่ในดินมองไม่เห็นดิน เมื่อเป็นดังนั้นแล้วนะ เรียกว่า ขาดทุนศูนย์ดอกในการเกิด ขาดทุนศูนย์ดอกในการเกิดเรียกว่าธรรมะภาคพื้นจริงๆ พวกเราก็เลย อย่างพระพุทธเจ้าเราก็ไปตรัสรู้ ที่พุทธคยาสรุปแล้ว ลงมา เรียนรู้ลงมาศึกษาสามัญลักษณะ ตามเดิม คือ มาอยู่กับภาคพื้นอยู่กับความไม่มี ถึงจะเห็นความไม่มีได้ ต้นพระศาสดาเอกของโลกพระพุทธองค์ออกมาประพฤติปฏิบัติ แสวงหาโมกขธรรมถึงหกปี สลบถึงสามหน ในระยะนี้นะ ก็คือ ทุกข์จากปัจจัยสี่ล้วนๆถ้าพูดถึงเนาะ ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยอันเกษม อาหารก็ ไม่เหมือน นักบวชทั่วไปไปขอแล้วแต่เขาจะให้ เครื่องนุ่งห่มก็อย่างที่พวกเราเห็น เออ เออ เออคือเปลื้องเปลื้องเครื่องพันธนาการออกจากจิต เปลื้องเครื่องพันธนาการเบื้องต้นคือเสื้อผ้าและอาภรณ์ ที่เลือดหรูดูดีเรียกว่าหลายสีหลายสวดหลายทรง ที่ค่านิยมทั่วโลกเขาให้ค่านิยม พระพุทธองค์เป็นพระราชา อยู่หรูอยู่ดีและกินหรูเหมือนกันสุดยอดในการในปัจจัยสี่สุดยอดในรูปรสในกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหมดทั้งมวล แต่เพื่อการหักล้าง ความยึดมั่นถือมั่น กิเลสอาสวะดองสันดานก็เลยต้องแสวงหาโมกขธรรม มันก็เลยต้องในมีการภาค ภาคปัจจัยสี่ภาครูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ออกจากจิตตน ใครจะไม่เป็นใครจะภรรยาก็เป็นสุดที่รักของพระองค์อยู่แล้วยิ่งพระราหุลก็เพิ่งประสูติใหม่ ก็เป็นที่รักของพระองค์อยู่แล้ว ทำไม ความรู้สึกตรงนี้ทำไมจะใครจะเข้าใจไม่ได้ เออใครจะไปเข้าใจได้ในความรักที่สูงสุดและสูงส่งตรงที่พระพุทธองค์ด้วยความรักอย่างสุดซึ้งต่อบุตรและภรรยาพระราชบิดา บริวารและบ่าวไพร่ของพระองค์ ยิ่งรักก็ยิ่งเห็นเขาทุกข์มันเจ็บ เออเราก็น่าจะแสวงหา สิ่งที่เลิศล้ำนำสมัย กว่านี้ <coughs> มาให้ลูกและภรรยาสภาษาบ้านเรา มันก็ธรรมดาของ พระพุทธเจ้าเรียกว่าสยัมภูที่ การคิดการค้นหา โมกขธรรม ในระยะนั้นพูดถึงว่าเทียบเคียงในระยะที่พระองค์ ออกผนวดนั้น ยังไม่มีพระศาสนาพุทธเลย ศาสนาพุทธหมายถึงว่าศาสนาเหตุและผล ยังไม่อุบัติเกิดขึ้น มีแค่ศาสนาพราหมณ์หรือว่าศาสนาฮินดู ก็มีประจำโลกอยู่แล้ว พระพุทธองค์ก็ ออกแสวงหาโมกขธรรม ถ้าก่อนหน้านั้นก็ปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำ ไส้เดือนในดินไม่เห็นดิน นกอยู่ในอากาศไม่เห็นอากาศ เมื่อไม่เห็นคำว่าไม่เห็นคือว่าพระสติพระสมาธิพระปัญญาธรรมนะ แต่ว่าพูดถึงปัญญาโลกโลกที่เราองค์ท่านอยู่สิบแปดศาสตร์ก่อนที่จะ พระพุทธองค์ สิบหกปี เนาะก็เล่าเรียนและศึกษาทุกศาสตร์เตรียมการขึ้นครองราชย์อยู่แล้วล่ะ ไม่ใช่ธรรมดาทุกศาสตร์นะ เออจะมีอะไรบ้างถ้าเป็นรัฐมนตรีในประเทศไทย ศาสตร์การปกครอง ศาสตร์การค้าขาย ถ้าว่าพาณิชย์เนาะ ศาสตร์การ คมนาคมศาสตร์การพลังงานทุกศาสตร์ เพื่อจัดการบริหารบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองไปตามอุดมการณ์อุดมคติของพระเจ้าสุทโธทนะที่จะให้ โอรสของท่านขึ้นครองราชย์ทุกอย่างต้องเพียบพร้อมและเก่งกาจได้มีความสามารถทุกด้าน แต่มันเป็นความรู้เป็นความสามารถ ที่ ออก ไปสร้างโลกสร้างสงสาร แต่ดวงจิตของพระองค์พระบารมีที่สรรสร้างมาเพื่อการทำลายล้างความยึดมั่นถือมั่นในตัวจิตขององค์ท่านเอง ถ้าเป้าหมาย การยิงเป้าจะเป้าบินเป้านิ่งก็ตามยิงไปข้างนอก วิชาโลกยิงไปข้างนอก คนเขาก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว แต่วิชาของพระองค์คือยิงเข้าข้างใน ถ้าเป็นกระบอกปืน เออก็อมลำอมกระบอกเลยแล้วตีนเหยียบไกลเลยตีนลั่นไกลเลย เออ เออ ทำทั้งหลายเลยเกิดแต่เหตุเหตุยังไงผลอย่างนั้น มโนบุพังเข้ามาธรรมามโนเศรษฐามโนมายาใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจ เพราะว่าใจดวงนี้ มุ่งมั่นและบากบั่นสั่งสมพระบารมีเพื่อเป็นโพธิญาณ ไม่ได้ว่าจะเป็นอ่าอ่า พระเจ้าจักรพรรดิหรือว่าเป็นพระราชา ไม่พระพุทธองค์เป็นราชาแห่งธรรม ราชาแห่งโลกมีแล้วประเทศราชเรียกว่าประเทศบ้านเมืองที่ปกครองอุดมและสมบูรณ์ แต่ที่สุดก็ต้องจากลาโลกนี้ไป ด้วยความห่วงหาและอาลัยอาวรณ์และอาทรสิ่งที่ตนมี เอ่อ <coughs> และว่า ความทุกข์ที่เกิดจากความพลัดพรากจาก อ่าแค่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็ลำบากพอแรงแล้ว ความทุกข์ที่เกิดจากความพลัดพรากนะ ความพลัดพรากในสิ่งที่ตนมี ที่ว่าดีๆนั่นแหละได้พึ่งพาและอาศัยแต่สุดท้ายปลายแดนต้องได้พลัดพรากจากไป แต่ความพลัดพรากตรงนั้นแม้กระทั่งพลัดพรากจากลูกพลัดพรากจากเมีย แต่แต่เมื่อตายไปรู้ไปเกิดที่ไหนก็ยังไม่รู้ แต่พระองค์ต้องการรู้ ว่าจิตดวงนี้ไม่เกิด ที่พระองค์สั่งสมพระบารมีมา อุดมการและอุดมคติการออกผนวดของพระพุทธองค์เลยไม่มีใครเข้าใจได้นอกจากสยามภู ที่มีอุดมการอุดมคติอันสูงส่ง อุดมการอุดมคติอันสูงสุด ไม่ใช่สาวกธรรมดาเพราะว่าเป็นสยามภูเรียกว่าพุทธภูมิ ฉะนั้นละความรู้ความเห็นความเป็นไปในพระวะพระจิตหรือว่าพระหฤทัยของพระองค์เลยยิ่งใหญ่ เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ที่กว้างขวางและยืดยืนยาวอย่างศาสนาของพระองค์จะอยู่ถึง ห้าพัน ปีอย่างนี้ ก็ต้องอาศัยพระบารมีและอาศัยกลุ่มก้อนและบริวารผู้เดินตาม มันไม่ถึงพร้อมกันเด้ บริษัทบริวารขององค์ท่านที่จะถึงมรรคถึงผลพ้นถึงฝั่งมันถึงไม่พร้อมกันเมื่อถึงไม่พร้อมกันก็ต้องอาศัยการและเวลาสั่งสม อบรมตนสะสางทานศีลภาวนา การทำบุญทำทานเบื้องต้นก็เพื่อจะให้หล่อหลอมและหล่อเลี้ยงจิตดวงนั้น ไม่ให้เหือดไม่ให้แห้ง แต่มีความชุ่มชื้นและชุ่มเย็นเป็นสุขกับอานิสงส์ทาน ทานจากวัตถุข่าวของเงินทองที่จับต้องในกายเนื้อเพื่อสลัดเพื่อสละ วัตถุ เพื่อสลัดสละความยึดมั่นถือมั่นแบบหยาบๆออกจากจิตของตน เมื่อเป็นดังนั้นแล้วก็ ขยับเข้าไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นในวิชาในความรู้ ในความฉลาดเรียกว่าวิทยาทาน ขยับเข้าไปสู่ข้างในเรียกว่าอภัยทานเป็นทานอันสูงสุด อภัยทานทานนี้เป็นทานอันสูงสุดไม่อ่าเรียกว่าทานเบื้องต้นทานลูกทานเมียทานทุกสิ่งทานทุกๆประการ แม้กระทั่งพระองค์ก็ยังอภัยให้ตน อภัยทานนี่ อภัยให้คนนั้นอภัยให้คนนี้ถ้าย่นย่อมาเข้าสู่อ่าธรรมที่ท่านเรียกว่าเมตตาวิมุตติหรือว่าศรัทธาวิมุตติก็ไม่ได้ผิด แต่ว่าพระพุทธเจ้าเราว่ามีสามเรียกว่า อ่าศรัทธาธิกะหรือว่าวิริยะธิกะหรือว่าปัญญาธิกะ อันนี้ก็มาแค่ แบบเดียวกันอยู่ในเนื้ออยู่ในอันเดียวกัน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย มีโอกาสมีวาสนามีบารมีก็สั่งสมเอา อย่างพาลูกๆมาอ้าวพักหนาวเนี่ยหนาวไม่ลูกหนาวก็อดเอาก็ทนเอาเพื่อจะรับทราบและว่าเส้นทางของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์เผื่อจะรู้เผื่อตรัสรู้เป็นยังไงลงมือปฏิบัติ เมื่อคับขันจวนเจียนเข้าจริงๆแล้วอะไรเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ ก่อนจะตายยิ่งทุกข์กว่านี้อีก ชาติการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งชาติชราเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ชาติการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์อย่างยิ่งชาติการตายเป็นทุกข์อย่างยิ่งใครจะช่วยพวกเราได้ ก็สงสารที่ว่า เพราะว่าไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่มีแบบไม่มีฉบับ ไม่มีแบบแปลนแผนผังในเกินเดินเข้าสู่มรรคผลนิพพาน แบบแปลนแผนผังเดินเข้าสู่นิพพานมีแต่พุทธศาสนา ที่จะพาดวงจิตนี้มีที่พึ่งทางใจเริ่มจากทานะบารมี เรื่องทานะบารมีขยับขยับเข้าไปความชุ่มชื้นความชุ่มเย็นความเป็นสุขของในใจก็จะไม่อ้างว้างไม่เหือดแห้งไม่หดหู่เป็นความชุ่มชื้นชุ่มเย็นเป็นสุขอยู่ในใจ ทานะบารมีหยาบหยาบ การเกิดในชาติมนุษย์การเกิดก็จะ ไม่บีบไม่คั้นจนเกินไปเพราะมีอานิสงส์ทานหล่อเลี้ยงหล่อหลอมเกิดมาก็จะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ขัดสนข้นแค้นพอมีพอเป็นพอไปในภพที่เกิดในกำเนิดที่มีศีลบารมีเกิดมาก็รูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะสวยสดและงดงามเกิดมาก็ ไม่ทุพพลภาพทุกสองอย่างในการเกิดก็บางเบาไป ชาติปิทุกขาชราปิทุกมรณะปิทุกขังการตายก็จะไม่ทุกข์อย่างยิ่งจนเกินไปเพราะว่ามาฝึกมาฝนมาอบรมตนมีพระสติมีพระสมาธิมีพระปัญญาเป็นพี่เลี้ยงและนางนมรักษาจิตดวงนี้ เพื่อประคองจิตดวงนี้ทำความเข้าใจสาธยาย เออรูปขันธ์นามขันธ์ที่สิงสถิตอยู่ด้วยกัน เมื่อสิงสถิตอยู่ด้วยกันแล้วการคลี่คลายสาธยายอย่างพระอาจารย์สอนลูกประจำเมื่อมีพระสติมีพระสมาธิมีพระปัญญา รักษา ก็แยกกายแยกจิตแยกกายแยกจิตรูปังอนัตตาอย่าหนีจากนี้ อาจารย์ไม่เคยสอนลูกหนีจากนี้นะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หรือว่าอนัตตลักขณสูตร รูปังอนัตตาก็พิจารณาอยู่เรื่อยๆพิจารณาบ่อยๆเหมือนชาวบ้าน ชาวนา ชาวอะไรทำการเกษตรเขาก็ทำแต่ที่ดินนี่แหละ ไม่มีใครไปปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอยู่ในหน้าผากลางหาวนะเขายีในที่ดินธรรมะก็ที่เก่าธรรมะคือของเก่า เราหลงก็หลงกันเก่านี่แหละ เราก็ต้องมาสะอาดอยู่ที่ไหนสกปรกอยู่ที่ไหนความสะอาดก็อยู่ที่นั่น วิชาอยู่ที่ไหนอวิชาอยู่ที่ไหน วิชาก็เลยต้องอยู่ที่นั่น ก็มาพิจารณารูปนี่แหละรูปังอนัตตา อนัตตลักขณสูตร เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาโดยบาทโดยฐานโดยพระสติพระสมาธิพระปัญญาที่เราฝึกปรือขึ้นมาแล้วมาคลี่คลายสาธยาย ให้เป็นกองเป็นกองเป็นกองทุกวัน จนชำนิจนชำนาญจนเชี่ยวชาญ จนเกิด ทิฏฐิธรรม มันเกิดเป็นทิฏฐิเกิดเป็นความเห็นเกิดเป็นความเข้าใจ ลักษณะของรูปขันธ์ลักษณะของนามขันธ์เขาทำงานกันอย่างไรนี่เราต้องฝึกปรืออย่างอาจารย์สอนลูกนี่ สอนแล้วก็ให้อดให้ทนให้มีสติเวลาเจ็บ อ่าเรียกว่าคับขันเวทนามันบีบคั้น มันควรที่จะยึดมั่นและถือมั่นในสมาธิธรรมในวิปัสสนาญาณอย่างไร อย่างลูกอาจารย์อาจารย์ก็ถามดูทุกคน เวลาเจ็บอย่างคุณอ๋อมถึงเพื่อนก็ ผ่าตัดใหม่ๆไส้ติ่ง อ่าอะไรแผ่นอะไรแผ่นซีดเน่าเลย อ่าจนสีดำเลยคือมันทุกข์ก่อนที่จะได้ผ่า ก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง อ่าใช้เวลาหลายชั่วโมง เออ และและถามเพื่อนว่า อ่านางพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลก็ถามว่าสีหน้าสีตาเพื่อน ไม่เห็นว่าเป็นทุกข์เลย มันจะเป็นไม่ได้มันขยับจากตัวรู้ รู้นะ เออ อืมมันก็จะเจ็บไปเลยก็ต้องรู้เฉยๆรู้ยังไงจังรู้ เวทนาสักแต่ว่าเวทนา ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้นะเวทนาสักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ก็อนัตตาแบบทุกๆอ่ะนะทุกๆแบบอนัตตานั่นแหละต่างอันต่างจริงก็เลยอยู่ต้องอยู่ด้วยกันตัวรู้ก็รู้ว่ามันเป็นยังไงหนีบ่ม่อมหรือก้มบ่วิทมันต้องพบต้องพ่อต้องเผชิญกัน ได้เห็นจังไหนสนะก็เลยอยู่ซื่อๆได้รู้เนี่ย ก็รอเวลาที่จะรักษารูปประขันไปรอเวลามดเวลาหมอที่จะเข้าห้องผ่าตัดไปและใครจะช่วยเราได้เวลาจากนั้นเราจะโอดเราจะครวญเราจะร้องทุรนทุรายโรคนั้นก็ไม่ได้หายมีหนำซ้ำก็ยังเจ็บกว่าเดิมเพราะ จิตมันฟั่นเฟือนจิตมันถูกเวทนาบีบคั้น เมื่อเวทนาบีบคั้นเราก็ยิ่งกระเสือกกระสนยิ่งกระวนกระวาย เราก็เสียท่าแห่งความกิเลสภายในใจตนฉะนั้นก็เลยต้องมาฝึกเวลาอาจารย์ก็ตรวจดู ลูกๆอาจารย์สอนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา อ่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในรูปขันธ์และนามขันธ์ของตัวเองนี้ เออเวลาทุกข์มากๆแล้วจิตของตนเองอยู่ยังไงอาจารย์ก็ต้องได้สอบเอ้ยได้ไตร่ถามลูกตลอดนะ จิตทุกดวงที่จะหลุดออกจากโลกมาได้หยาบกลางละเอียด อารมณ์มันจะไม่เหมือนคนทั่วไปหมายถึงว่าการบีบคั้น มันทุกข์มากกว่าคนทั่วไปนะ อาจารย์เห็นตัวจิตเนี่ยว่านิพพิทายานเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดในโลกที่จะออกมาบวช เกิดอารมณ์ตัวนี้ก่อน ด้วยวาสนาด้วยบารมีด้วยบุญกุศลคุณงามความดีส่งผลให้ตัวจิตเราต้องกระเด็นกระดอนออกจากโลกโลกีด้วยด้วยเหตุผลและกลใด ด้วยเหตุผลตนอุดมการณ์และอุดมคติและแรง อธิฐานบารมีเรียกว่าต้องการหลุดพ้น ไม่อยากกลับมาเกิดอีกการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งการแก่เป็นทุกข์อย่างยิ่งการเจ็บเป็นทุกข์อย่างยิ่งการตายเป็นทุกข์อย่างยิ่งมรณะปีทุกขัง เห็นมาจนชำนิชำนาญ เออในแต่ละภพแต่ละชาติในการเกิด แต่เมื่อสติมันแกล้วกล้ามันสามารถก็สามารถ เห็นกันได้แบบจะจะ ว่าต่างอันต่างจริงได้ไหมเวลานี้ไม่มีใครช่วยเหลือเราเลย นอกจากพระสติพระสมาธิพระปัญญาที่เราเราฝึกปรือมาเราสั่งสมมาเพื่อจะอบรมเพื่อจะดูแลเจ้าของ จริงๆแล้วธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าย่นย่อเข้ามา เออไม่ให้เป็นเหมือน อ่า นกอยู่ในอากาศไม่เห็นอากาศนะ เออ ไส้เดือนอยู่ในดินไม่เห็นดินปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำนั่นอันนี้เราเป็นพระเป็นจีเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาต้องการพ้นทุกข์เราก็ต้องมาสั่งสมสาธยายทำความเข้าใจ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพุทโธ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทุกคนก็ต้องการความพ้นทุกข์ ฉะนั้นตัวสตินี่เป็นของสำคัญมาก สติการฝึกสติยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิด เมื่อมีสติทุกอิริยาบถแล้วไม่เลือกการไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลาเรียกว่าอากาลิโกอากาลิโก ฝึกตลอดฝึกตลอดเมื่อเราหายใจเข้า หายใจเข้าหายใจออกไม่ได้ดูมันก็ทำงานของมันเองอสรีระยนต์อันนี้นะ ต้องการสติประเภทนั้นเลยจะตั้งหรือไม่ตั้งสติตัวนี้เมื่อมันฝึกเต็มที่เต็มฐานแล้วมันทำงานของมันเอง เรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา สาธยายรูปขันธ์สาธยายนามขันธ์ เวทนาเข้ามาบีบคั้นกายและใจ มีเวทนา เวทนาเป็นของสำคัญ ตัวนี้จะมาบีบคั้นจิตบีบคั้นใจ เวลาเราฝึกเราฝนเราอบรมตัวมันก็ต้องได้ฝึกขันติธรรมขึ้นมาไง ฝึกขันติธรรมขึ้นมาสติธรรมขึ้นมาวิริยะธรรมขึ้นมาไม่ได้มาแต่อันเดียวนะเมื่อเราจับมะเขือมะเขือพวงมันหลายมันหลายเม็ดหลายลูกนะมะเขือพวง อันนี้ก็เหมือนกันทำพระพุทธเจ้า เมื่อเราฝึกแล้วเราปฏิบัติลงมือปฏิบัติจริงๆมันมาพร้อมกัน มันจะเป็นผลเป็นที่ประจักษ์ในการประพฤติปฏิบัติของตัวเอง ฉะนั้นคำว่าพุทโธ อ่าผู้รู้พุทโธคือผู้ตื่นพุทโธคือผู้เบิกบาน พุทโธก็คือผู้สำราญก็ต้องให้ฝึกปรือให้รู้กับเจ้าของจริงๆปัจจัตตังเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครช่วยเหลือเราเลยนะ หยุกยาจะดิบจะดีจะแพงขนาดไหนก็ไม่ได้ช่วยเราเลยฉะนั้นเราก็ต้องฝึก ฝึก เอาไว้เผชิญกับความทุกข์ของจิตแต่ละคนแต่ละท่าน มันเลยเป็นมันเลยเป็นความจำเป็น และในหน้าที่ของเราตัวเอง ไม่ว่าเราหรือว่าเราจะเพิกเฉยไม่ใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม อ่าเวลาทุกข์บีบคั้นจวนเจียนเข้ามาเขาก็ ก็เป็นเหมือนเดิมนะยิ่งทุกข์กว่าเดิม ฉะนั้นเรามาฝึกตนเองให้มีหลักให้มีเกณฑ์ให้มีแนวทางประพฤติปฏิบัติ อย่าให้เป็นเหมือนปลาอยู่ในอากาศอยู่เป็นปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำอยู่ในอากาศไม่เห็นอากาศนก ไส้เดือนอยู่ในดินไม่เห็นดิน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็ขอให้มุ่งมั่นและบากบั่นพุทธ ทางสรณังคัจฉามิขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ที่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่เคารพ ที่นับถืออันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่เราท่องบนสาธยายเออเราก็ต้องฝึกไง ทำ ธรรมังสรณังคัจฉามิขอพระธรรมเป็นที่พึ่งที่เคารพที่นับถืออันประเสริฐของข้าพเจ้า ขอพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่เคารพที่นับถืออันประเสริฐของข้าพเจ้า เออ เราก็เลยต้องแนะนำแนวทางมาประพฤติมาปฏิบัติฉะนั้น เออเราท่านทั้งหลายจริงๆแล้วนะ เออก็เกิดจากความมุ่งมั่นและความบากบั่นและความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างลูกๆอาจารย์ออกมาบวชนี้ไม่ใช่ว่า อ่า ฉุกหรือหกหรือว่าทำไมถึงมาบวชอกหักหรือหลักลอยหรือคอยงานหรือสังขารเสื่อมโทรมหรือไม่ เขามาบวชเพื่อหนีสงสาร ทุกการออกมาบวชอย่างอาจารย์เข้าใจมีห้าประเภทอกหักหลักลอยคอยงานสังขารเสื่อมโทรม เอาไปบวชเอาไปทิ้งไว้วัด แล้วทำไมต้องมีปัญหา เอามันมีปัญหาตั้งแต่ก่อนบวชพุ่นเนาะ เออทีนี้ถ้าคนไม่มีปัญหาเขาก็ไม่มีปัญหาไงการเข้ามาบวชในศาสนาเขาต้องการพ้นทุกข์เมื่อต้องการพ้นทุกข์ เขามาบวชเพื่อการ พ้นทุกข์แต่ถ่ายเดียวไม่ได้บวชว่าอกหักหลักลอยคอยงานสังขารเสื่อมโทรมแล้วเอาไปทิ้งไว้วัดเอาไปบวชไหม เมื่อของไม่มีประสิทธิภาพไม่มีคุณภาพมันจะแปรจะเปลี่ยนได้เร็วขนาดนั้นหรือมันเปลี่ยนแปรไม่เร็วขนาดนั้น นอกจากผู้มีอุดมการณ์อุดมคติตั้งมั่นบากบั่นหรือว่าเคยบวช แล้วมาในศาสนาเคยรักศีลจนความเป็นความเคยชินเคยวิปัสสนาญาณจนเป็นความเคยชินแต่มันยังไม่ถึงที่สุดเฉยๆแต่ละภพแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละชาติไปพิจารณาดูไปอ่านดูไปศึกษาดู สาวกของพระพุทธเจ้าสาวิกาของพระพุทธเจ้าที่บรรลุซึ่งอรรถธรรมพ้นทุกข์แล้วนะองค์ท่านก็บำเพ็ญมาโดยตลอดนะ ในภพที่เกิดในกำเนิดที่มีของของแต่ละท่านแต่ละองค์แต่จิตแต่ละดวงไม่เคยเพิกเฉยต่อธรรมนะ เออ เออใส่ใจในอรรถในธรรมในคำสอนและ เผื่อมันจะเต็มนั่นแหละ มันถึงที่สุดแห่งธรรม ฉะนั้นแหละ เหมือนเรารับประทานอาหาร อาหารเต็มภาชนะอยู่ตรงหน้าเราจะให้กินคำเดียวอิ่มเลยมันก็ไม่อิ่มนะ เออฉะนั้นการสั่งสมบารมีเลยเป็นของสำคัญเราท่านทั้งหลายจะให้ประมาทเพลิดเพลินมัวเมาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาขอให้เราทั้งหลายขวนขวายใส่ใจเป็นอาหารนอกอาหารนอกก็ให้เราอ่าอยู่ในโลกโลกโลกีที่เราอยู่เป็นคนขยัน ขยันประหยัดและซื่อสัตย์อดทนประกอบสัมมาอาชีพ ในชีวิตความเป็นอยู่ของฆราวาสด้วยอุดมและสมบูรณ์อาหารภายในก็เดินไปพร้อมๆกันอาหารภายในก็คือมโนสัญเจตยาหาร อาหารคืออารมณ์อาหารคือความคิด ที่นึกที่คิดที่จิตเป็นธรรมก็จะหล่อเลี้ยงหล่อล้อมหัวใจของเราฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ลูกๆได้เกิดดวงตาเห็นธรรม อืม เออ เรียกว่าแว่นส่องธรรม อย่าให้เป็นอ่าถ้าเราฝึกจิตฝึกใจของเราเนี่ยว่าเราอยู่ขี้ดินฝึกใจให้เป็นขี้ดิน ใครจะขี้รถใครจะเยี่ยวรถใครจะขุดใครจะกลนก็เฉย อ่า อ่า ถ้าเราฝึกอย่างนี้ได้นะ เออเราฝึกเรามานอนอยู่กับดินติดดินอย่างนี้ เออแล้วก็ฝึก ฝึกกายแล้วก็ตามฝึกจิตแล้วก็ตามให้เป็นขี้ดิน ใครจะขี้รถใครจะเยี่ยวรถใครจะขุดใครจะกลนก็เฉย ก็อาจารย์ดินอาจารย์ธรณีเป็นอาจารย์อยู่แล้วไง เออฉะนั้น เราจะได้ไส้เดือนเราจะไม่เป็นไส้เดือนถ้าเรารู้นะ แต่ถ้าเรารู้เราจะไม่เป็นไส้เดือน อืม เออเราจะเป็นธรรมขึ้นมา จิตเราเราจะเป็นธรรมขึ้นมา ฉะนั้นก็ขอธรรมอ่าจงบังเกิดอยู่ในจิตในใจของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่ สาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้สั่งสมและอบรมตนเรียกว่าสั่งสมบุญญาบารมีให้ทานรักษาศีลภาวนาไปไม่ได้ขาด สิ่งเหล่านี้ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญไม่ได้ล่วงหล่นหายไปไหนฝังอยู่ในใจ คอยที่จะออกดอกออกผลตามเหตุตามปัจจัยอันสมควรด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ เออขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ของพุทธบารมีขอพุทธบารมีจงปกปักรักษาอำนวยอวยชัย ช่วยเหลือและเกื้อกูลบันดลบันดาลในพิบาลรักษาให้พ่อแม่พี่น้องพุทธบริษัทสี่ มีแต่ความสุขความเจริญ โดยลำดับลำดับทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเทอญ